ไฟเนาะโอเคเอ้ยรวดเร็วมากนี่ไงแกะออกมามีไฟสองร้อยยี่สิบด้วยก็เอาโคมแล้วก็ตัวหลอดออกมาแล้วก็ติ่มจะกระพริบอันเนี้ยมันไม่กระพริบเพราะวัตต์มันถึงเนาะทุกวันนี้ระเบียงข้างนอกเราเนี่ยจะใช้เป็น Smart Switch นะแล้วก็จะเป็นตัวนี่ Smart Door Sensor ถ้าเกิดว่าปิดไปเนี่ยตัวหลอดไฟมันจะเป็นอันที่กระพริบนะไม่ใช่อันตัวนี้ตัวนี้คือของในบ้านมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติจากตัวชวบนี่
Okay.
Smart Switch นั่นเอง คือมันก็กระพริบบ้างไม่กระพริบบ้างเนาะก็อย่างว่ามันไม่ใช่ใช้สาย line กับ neutral มันจะเป็นแค่สายไลน์เฉยๆนะมันจะไม่มีสาย neutral
Okay.
แนะนำให้ใช้แบบที่มีตัว neutral นะครับผมมันจะได้ไม่กระพริบแต่การใช้งานของมันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะมันก็เปิดปิดได้ปกติเลยนี่ ก็คือตัว door sensor แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยอันนี้ของ Tuya อันนี้ของ Xiaomi อันนั้นจะเป็นหลอดไฟปกติทั่วไปเนาะแต่เราใช้ Home Assistant มันก็เลยไปได้ด้วยกันหมดโอเคแต่เดี๋ยวที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของ Matter นะที่เรารีวิวไปอันนี้คือมันค่อนข้างมืดเลยก็เราเนี่ยอยากจะได้มาให้มันสว่างกว่านี้ไม่ต่างกันเลยปิดกับเปิดอ่ะ ปิดโอเค นี่ แล้วก็เปิดคือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปสปอตไลท์เนี่ยมันจะสว่างเยอะกว่าตัวนี้มากเลยนะอันนี้มันจะเป็น door sensor เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็น presence sensor ด้วยนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนหลอดไฟก่อนให้มันเป็น หลอดไฟที่มันแรงกว่านี้ทั่วไปก็ได้เปิดปิดเปิดปิดอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้
Okay.
ใช้ได้ทั้งคู่เลยโอเคเปิดสู้ไอ้นี่ไม่ได้สว่างกว่ากันเยอะเลยเดี๋ยวขอลองเสียบปลั๊กใช้งานดูกันโอเคแน่นโคตรสว่างจ้าจัด อ่ะนี่ดูความต่าง ไอ้นี่ไม่ได้อะไรเลยนะเออที่จริงมันไม่กระพริบแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยมันถ่ายไปแล้วมันกระพริบสิบห้าวัตต์ได้ไอ้ที่อยู่บนหัวเรานี่มันสี่มั้งเนี่ยต่างกันมากตอนนี้ก็ปิดไฟข้างบนอยู่นะแต่นี่จำได้ว่าตอนแรกข้างนอกมันสว่างประมาณไหน ดู เปิดไฟขึ้นมา <laughs> ไม่ช่วยอะไรใช่ไหมเพราะไอ้นี่มันสว่างมากกว่าโอเคเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกแล้วก็ใส่เป็นสปอตไลท์ไปแทน อันนี้เราก็เอาโคมเราก็เอาตัวหลอดออกมาแล้วก็ทั่วไปเนาะสาย line กับ neutral ประมาณนี้เลยดีตรงที่มันมีสาย neutral นี่แหละเอาไปทำอะไรต่อได้เยอะมากๆมันก็มีแค่สายไลน์กับ neutral อ่านี้เอาโคมเนาะแล้วก็ตัวหลอดไฟทั่วๆไปของเรา นี่โคตรสว่างเลยโอ้โหนี่ไงแกะออกมามีไฟสองร้อยยี่สิบด้วยโอเคอันนี้ไม่มีไฟ โอ้มาเต็มๆเลยเนี่ยแหมตะกี้เราก็ไปปิดแล้วแต่ว่ามันเป็นตัวนู้นเนาะเรียบร้อยก็ไปจอดแล้วก็ใส่ตัวที่หนีบของดาวไลท์มานั่นเองก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้เลยแหม โอเคแข็งแรงทนทานไม่ร่วงแน่นอน
Okay.
อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็จะเป็นสายไลน์กับ neutral เนาะก็เอาไปเสียบกับไอตัวดาวไลท์ที่เป็น Matter เรารีวิวไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นคลิปนี้ไปตามดูกันได้เลย ตัวหลอดไฟที่เราใส่ไปเนี่ยเขาก็จะรองรับ Matter ผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ จี เนาะอันนี้ก็ ห้าสิบหกสิบ เฮิร์ตซ์รองรับไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์เลยโคตรสว่างตัวนี้ สิบห้า วัตต์ก็เป็นอันเรียบร้อยโคตรสว่างเลยก็เรามีสาย line กับ neutral ที่มันโผล่ออกมาใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้ถ้าโปรเจกต์ต่อไปจะเอา Presence Sensor มาต่อพ่วงนะกับสาย line neutral เนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่ต้องใช้ door sensor แล้วก็ Smart Switch แล้วถ้ามีตัว
Okay.
motion ออกมาเนี่ยมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติ หรือว่าเจอจับว่าคนเนี่ยมันอยู่ข้างนอกก็จะเปิดให้เลยตรงนี้ก็ใช้คู่กันแค่สองตัวเซนเซอร์ใช้คู่กับไฟเนี่ยมันจะมีสาย line neutral ก็แยกออกมานิดหน่อยทำได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวไปดูต่อกันอุปกรณ์ยามไม่มีไฟ <laughs> โอ้นี่เป็นไงอ่ะเดี๋ยวของยี่ไลท์เนาะตัวนี้สว่านเสี่ยวมี่หมายถึงชุดจากอันนี้นั่นเองสว่านไฟฟ้าแล้วก็ตัว Smart Switch กับ Door Sensor ของเราเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนะก่อนหน้าเนี่ยมันจะกระพริบใช่ไหมหรือว่าไฟมันกระพริบนั่นเองอันเนี้ยเราไม่ได้ใช้ตัว Smart Light เลยนะยังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Matter หรือว่าใช้ให้มัน smart เลยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นไฟปกติทั่วไปอ่ะปกติมันจะกระพริบอันเนี้ยมันไม่กระพริบเพราะวัตต์มันถึงเนาะ
Okay.
นี่ แล้วก็ปิด แล้วตอนไม่ใช้งานก็ไม่กระพริบเพราะอันเก่าเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวัตต์ไม่ถึงแล้วตัว neutral เนี่ยมันก็จะเข้ามาเลี้ยงแผงวงจรเนี่ยทำให้ตัวไฟเนี่ยมันกระพริบอันเนี้ยมันมีแค่สายลายเข้ากับลายออกเนาะเราใช้เป็นแบบไม่มีสาย neutral neutral เนี่ยมันจะเชื่อมครบวงจรได้ก็ต่อเมื่อมันจะต้องมีหลอดไฟอยู่นั่นเองเนาะโอเคตัวนี้ก็สิบห้าวัตต์เลยวัตต์ค่อนข้างเยอะแล้วไฟเนี่ยมันก็เลี้ยงพอตัว Smart Switch ที่ไม่มีสาย neutral อ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้เลยนะโอเคหรือว่าเราจะมาเปิดปิด manual ก็ได้ อ่ะเราก็ยังมีผ่านแอปอ้าวเดี๋ยวไม่เห็นนี่ ก็ควบคุมผ่านแอปก็ทำได้เหมือนกันทั้งคู่เลยเปลี่ยนมาเรียบร้อยสว่างขึ้นเยอะเดี๋ยวเปรียบเทียบกับตอนก่อนให้ดูอ่ะมาปิดไฟให้ก่อน อ่าก็จะเป็นประมาณนี้แล้วตอนแรกเนี่ยเปิดปิดไฟแทบไม่ต่างเลยใช่ไหมตอนนี้คือเปิดมาปุ๊บสว่างจ้าเลยเฮ้ยชุบนี่สว่างกว่าข้างในห้องนั่งเล่นอีกแน่นอนมันสว่างกว่าไอ้ไฟนี่อีกโอ้โหหรือจะใช้ตัวเล็กกว่านี้ก็มีขนาดมาให้นะแปดวัตต์เจ็ดวัตต์เลือกได้หมดเลยแล้วของเราเนี่ยมันเป็นแบบว่า Matter ใช่ไหมมันก็จะต้องเชื่อมต่อผ่านแอปได้แล้วก็มาตัว Apple HomeKit ได้ง่ายๆเลยนี่ก็เปิดปิดไฟเนาะโอเคเอ้ยรวดเร็วมากเป็นไง แล้วเขาก็ยังสามารถเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมโอ้โหเฮี้ยนเลยทีนี้ระเบียงเรา <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหทำได้เยอะมากๆเป็นอุณหภูมิสีก็ได้หรือว่าเฉดสีก็ได้ถ้าเกิดว่าอยากจะได้โทนเย็นเนาะก็อุณหภูมิสีขาวสวยเลยนะโคตรแรงถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะได้จ้าขนาดนี้เนี่ยเราก็ลด brightness ได้เลยนะครับผมตัว brightness ของเรานี่จัดเต็มร้อยไปสว่างกว่าในห้องอีกนะเนี่ยแม่โอเคถ้าเกิดไม่อยากพลาดพวกนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย